นี่มันด่านรถถังอีกแล้ว โอ้ยเฮียบังคับยากกันเลยวะ เออ นี่มีซิกแซกอีก เอาดี เอาดี <laughs> อะไรนี่เก่ง อะไรเนี่ย
เย็ดแค่
พี่อ่ะรถถังฝั่งทนน้องเอ้ย เออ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 
คืออะไร โอ้โห
อะไรยังไม่เข็ดอีกเหรอ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เฮ้ย
ทำไมไม่ยิงตายยากอย่างวะ
เดอะกาว
จ้า
เตอร์เดอะกาว
เอ้าเพื่อน
12 นาฬิกา
โอ้
มาหน่อยมาหน่อย ข้างหลัง
แม่งไอ้สัส
เดือ
ไอ้สัส
เจ้า
นี่มันนะครับเตอร์นี่หว่า ไม่เจ็บครับหนังเหนียว
ปิว
เออเออ
ปิว
คุณหยุดผมไม่ได้เพราะผมคือไม้แม็กแน่
ไอ้เหี้ยเต็มหน้าจอเลยไอ้สัส แผลลงมากเลย
ยิงครับเตอร์มันยิงมัน
นี่ ครับ เวอร์ไอ้เหี้ย ไอ้สัสอ๋อ
เยี่ย
เอา ไปไงต่อเนี่ย
เอาเหรอ
เลี้ยวยาก
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เรื่องจะอยู่แล้ว
มันร้องเหมือนอยู่ในสถานการณ์จริง สมจริงเหรอ
ขึ้นมาแม่งเกมเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ย
ไอ้วะเนี่ย
เจอเป้าหมายแล้ว12 นาฬิกา
เย้
อะไรวะเนี่ย
อะไร นี่
อย่าอย่า
อือ
อย่า
โอ้ยกูจะตายแล้วเพื่อน ปล่อยกูรอดมั้งเหอะ
ลากทำคุยอะไร
อืมไอ้สัตว์ ไอ้ควาย
support
ข้าศึกอยู่ไหน
support 12 นาฬิกา
12 นาฬิกา
อย่า อย่า
ทางนั้นเป็นไงบ้าง
ธรรมดา ลาบเลิศผ่านอย่า
เจ๋งระวังตูดเจ๋ง
อย่า อย่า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 
สนับสนุนแล้วสนับสนุนแล้ว
ดีมากพลทหาร
go go
บุกเข้าไป
เอ้ย
อย่า
เอ้ย
เว้ย ไอเด็กไปไหม อย่า ตาย มึงอยู่ไหน ที่จะหนีเหรอมึงจะหนีเหรอมึงจะหนีไปไหน
ช่วยด้วย พลทหารตดช่วยด้วย
เดี๋ยว พลทหารสอดติดบ้าติดบักเว้ย
พลทหารตดไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว พีชีพเพื่อชาติ
ไปต่อไปต่อ
อย่า อย่า
สู้เพื่อชาติ
ชาติของเราต้องเป็นไทยมันจะตุ๋ยป้อมเรา
เอ้ย
ข้าศึกอยู่ที่12 นาฬิกาอย่าอย่า
เอ้ย เอ้ย
เอ้ ไปเอามันหมวดเดอะกราวแล้วเข้าหมวด
โอ้แม่งเย็ดแม่รถติดเอ้ย
เก้าเก้าและสมุทรปรา ทำได้ดีมากพลทหาร เย้ อย่า ตอนนี้เรากำลังมีภัยข้าศึกอยู่ที่12 นาฬิกา คุย คุย แล้วมึงคุยล่ะเอ้ยเอ้ยฮ่า ฮ่า ฮ่า เนี่ย